ไอ้แก มึงมานี่ดิ
ว่าไง
ไปซื้อน้ำมันพืช
โอ้โห ดูดิเนี่ยมันดึกแล้วเนี่ย
มึงจะกินไม่กิน
เออ ไปก็ได้ รอแป๊บ
เออ
อ่ะ น้ำมัน
ไอ้แก่หน้ามึงไปโดนอะไรมา
ในช่วงข่าวด่วนจากชาวบ้าน ดิฉันนางสาวสุวิศรานนทารักษ์ได้รับแจ้งข่าวจากนายทองโดนลอบทำร้ายเพื่อหวังต่อทรัพย์สิน โดยในบริเวณที่ก่อเหตุนะคะ เป็นที่มืดเปลี่ยวไม่มีไฟฟ้าส่องถึง จึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ และนายทองได้ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว วอนผู้เกี่ยวข้องเข้าแก้ไข เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ชาวบ้าน ขอบคุณค่ะ
โอ้มันรักลูกมันเนาะ เยียขนฟูเลย
จบติดมือ
คัดไม่เห็น
ติดมือ